วัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับหน้างานปากซองครับ ปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
โอ
กำลังขึ้นเขาพี่น้อง
้
ท่วมเขาด้วยนึง
งานยังไหนมาอยู่เลิกเสีย
ทานโอดอนอดอนกินอยู่นะ
ในป่าในดงนี่แหละครับเนี่ย ไอ้เบิ้งเลยดิ ป่าอยู่ขา จังไหนวัดเพิ่นจังไหนมาอยู่เลิกแท้
พี่น้องเบิ่งเขาอยู่กลางถึงหลังเขาแล้วเนี่ยนะคุณตอนเนี้ย
โอ้แบบครับ
แดนอยู่ทั้งสันเขาแล้วเนี่ย
โอ้ วันนี้ทาง
เวลาเขาไปพักที่วัด
ไหนมาวะ
วัด พักที่วัด เพราะว่าเจ้าภาพ เอางานเจ้าภาพ
บ่เพิ่นให้ไปพักอยู่วัด
ว่าแล้วไปพักที่วัดบ้านหนองหมาก อ๋อบ้านข้าง แต่ว่าเบอร์เจ้าภาพเพิ่งให้มาเนี่ยมาปากช่องกลาง
โอ้แบบครับ แปลกหูแปลกตาดีครับบ่เคยมาจากสี่ได้ดิ
หลังเบิ่งว่า
พูดหรอครับ
กลางเขาเลยเนี่ย
ยุบ พูดหรอโอ้งามหลาย เบิ่งอย่างหนึงคือจังหวัดเขาอยู่เขาใหญ่นี่แหละเนาะ
เขาก็อยู่ติดเขตเขาใหญ่ได้ดิ
เออ เจ้าว่าอยู่เขาใหญ่นี่แหละครับพูดหรอ โอ้งามงาม
แต่มันแยกตัวออกมาจากเขาใหญ่มันเป็นเขาอีกด้วยนึงเลยเนี่ย
เออ งามงามงามสวยมาก แล้วเนี่ยไม่เห็นถนนแท้ครับ คิดที่บ่คือกันเลยครับ งาม แต่มันขึ้นเขาอย่างเดียวไหมโอ้เป็นห่วงรถบักกัดได้วะ
วัดป่าภูผาชัน
ป่าวัดป่าภูผาชัน วัดป่า
ผู้หลังเมืองทางขึ้นบ้านดู
โอ้โห
โอ้สันนั่นเลยว่ะ
เดี๋ยวแรกเนี่ย แต่แปลกลิงบ่มีนะ
ว่าไม่ใช่รถน้ำเพิ่นแซง
เออรถเพิ่นมาจะไปวัด
ไอ้รถน้อยเพิ่นแซงมัน แสดงว่าคนเที่ยวหลายเติบเนี่ยเส้นเนี่ยเพิ่น
ลายแล้ว
ได้เทคอนกรีตเนี่ย
ลายแล้ว ว่าเป็นลือทางดำออกตัวเนี่ย
ได้มันปรับถนนได้ดีอยู่เพิ่นรีบ ตะกี้มันอาจจะสั้นก็ดีอยู่
ป่า
มอไซค์ยังมาเที่ยว พวกนี้เสาไฟฟ้าวะเนาะ
เออ
วัดป่านี่ใส่เครื่องปั่นได้เลยเนาะ
เนี่ย
เมื่อคืนอ่ะมีสายไฟด้วย
เนี่ย เดี๋ยวครับ
เนี่ยเอาอยู่กลางแล้วเนี่ยกลาง
อยู่
เขาแล้วเนี่ย
อยู่เทิงหลังสันแล้วมั้งเนี่ย
แล้วกำลังที่ข้ามลงไปฟังกูแล้วนะข้ามเลย
มาอยู่ขาดูล่ะ
เอาตัดเนาะ
เปีย
ต้นละตันได้วะ
ลองปลา เอ้ากูดูว่าลิง อะไรเป็นหมาหน่อย
หาปลานะ หาปลา
หาปลาอยู่กลางป่า
ใกล้แล้วแม่นรถเสียนนนั่นนะ ฟงยก
นะครับโอ้งามหลาย
อย่างนี้สร้าง
อันนี้เพิ่นเขียนบอกแล้ว
แต่ ยูค้ามันออกมาปลูกแค่ปะ หรือมันแพ้เองปะ ไม่ไหลนั่นน่ะ
บัว
ว้า
ลงเขาแล้วครับบ้านนะครับ
เติบอยู่ด้วยน่ะ
เอาเลย เป็นปลาใหม่คือเก่าละปลาอยู่คาคือเก่าละ หลาย เอ๊ะมองชมวิวบ่เนี่ย
นี่สูงนี่นะ
โอ้ยังงามเลยยังงามเลย
แม่ว่าเจ้าของอยู่สูงบ่แม่นน่ะ หลังสันแล้วล่ะพูดอะ
โอ้
ตอนขึ้นคือขึ้นมาเนิบๆมึงวะตอนลงก็ สันนะวะ
หมู่บ้านอ่ะ
ไป ว้าว โอ้
โอ้
เติบเลย หลุมสองโค้งนี่กัน เฮ้ยย้ำขาขึ้นยังไงวะขึ้นได้วะเนี่ยสันวะเนี่ย
เนาะ
ว่าได้อะเนี่ย
ไปบอกกัดเลย
มันต้องมีทาง
มีทางไหม เราไปดื้อ ก็ได้
เอ๊ที่จริงเพิ่นน่ะที่แนะนำบ่ขนาดให้รถบรรทุกมาทางนี้วะ การที่เขียนป้ายห้ามวะ รถเขามีแต่เต็มที่แล้วนะเนี่ย15 ตัน
โอ้มันสั้นหลายครับ
บ่เห็นหรือยังระเบิด
สั้นเหรอ
เอ้าเฮาคนบ่รู้ทางเนาะ ก็บ่น่าให้รถบรรทุกขึ้นมาทางนี้เด้ที่จริงอ่ะ
ทายอย่างบุเนี่ย
รถมันหลง
โอ้เดียน่ะ
เดี๋ยวอันนี้
โอ้ว่าแล้ว
ถอนต่อได้เนี่ย
นะ
ขึ้นบ่ไหวไหลลงได้เนี่ย
โอ้แม่กับลูกสินะ
ไม่รู้
ก็ว่าอยู่มันสั่นโพดรถเขาขึ้นบ่ไหวเนาะ
โอ้ต้องปรึกษาหารือกันไหมเนี่ย แสดงว่าพึ่งลงนะผมว่า อันนี้โดนหรอกเนี่ย ว่า
หมาน้ำ GPS นั่นแหล้วคันบ่ชินทางเอาตัวว่า กูล่ะแม่นขนาดเกียร์นี่นะ
โอ้เป็นห่วงรถคันอื่นแล้วบัดนี้
คันรถเฮามันยังแข็งมันยังไขดิ สุมรถบ่แห้งเลยนะ มันต้องมีเส้นทางอื่นว่าที่เลี่ยงเขาวะ บ่เข้าท่าวะ เส้นนี้บ่เข้าท่าวะ
รถ
เอาไว้จะหลัง
เม็ดยังมีขี้กะ
มันนี่เป็นสไตล์เดียวกันกับเมื่อ วัง15 ปีที่แล้วที่พ่อไอ้ไปเรียนหมอลำอยู่เกาะสมุยนะ เจ้าภาพเพิ่นจ้างไปเนาะ กะเพิ่นก็ได้ราคาดีอยู่เพิ่นได้ผัวฝรั่ง เพิ่นว่าเอ้าเขาไปฮอด อันสุราษฎร์เนาะ เอ้าโทรบอกเจ้าภาพบอกว่า มันได้ขี่เรือความอีกด้วยครับเกาะสมุยเนี่ย พวกผมก็ได้คิดค่าอันเนี้ยในเขา ข้ามเรือนั่น คนละ100รถน่ะคันละ200เอาเรือเอารถหกล้อแล่นเข้าใต้ ท้องเรือเฟอร์รี่พวกเนี้ย เอาซ้ำเอาถึกตัวมาด้วยแต่ว่าเจ้าภาพบอกว่าคันบอมาเล่นกะบอเป็นหยังกันกลับเลยก็ได้เหรอท่านว่า บอกไงแล้ว เอาพวกเจ้าบ่รู้หรือว่าอันสมุยมันเป็นเกาะท่านจากแล้วเจ้าก็บ่บอก ว่ามันเล่นอยู่เกาะ ตายว่ะ ลาวต้มลาวเท่าไหร่วะ เสียค่าความเรือไปอีก กะมันไปฮอดแล้วเนาะเรียนไปตั้ง1,300รู้แล้วบ่เล่นก็บ่ได้เขา ไป เอาไป คนละ100นึงหรอกวะนะ ที่จริงอะถ้าเส้นทางมันอันตรายแบบนี้เพิ่นเจ้าภาพนะกะเขาบ่แม่นคนบ้านนี้เนาะเพิ่นก็ต้องเตือนว่า รถบัสบ่ได้มาขึ้นบ่ได้เด้อนี่
โอ้
รถบัสอ่ะ
แล้วเขามาก่อนเขาเราไปเรื่อย
เอาตอนลงอะลงได้อยู่ตอนขึ้นเนี่ย
นั่นแหละ
ได้ไหม ไม่น่าหรอ
โอ้โหน้ำแห้งอ่ะคอแตกหมดแล้ว
ฮอดแล้วครับ ถึงแล้วถึงแล้ว
แลนพาปลาบักน้อยนงหักเกิดมาเป็นคนหักก็เคยเห็น ใบเบี้ยบักสีดานี่ไหม
นึกว่า
เชือกยัง
ตอนแรก นึกว่าบักสีดาเหรอ
นี่ป่าน้องป่า
โอ้น้องป่าเพิ่นไม่วานหรือไง
เอ้าฝนตกแล้วไหนเฮ้ย
คือว่า
โอ้รถลงมาได้ดินี่
เอ๊ะ ติดเกิดเลย
อันเมื่อเอาเนี่ย
เรานี่เลย
ขอให้ตกแห้งนะ
โอ้ยพายุพัด
โอ้มันนี่ลงได้บ่ครับเนี่ย
เฮ้ยมันเอารถไถมาปรับจอด
โอ้ญาติเป็นมึงนี่ละ
นี่รถบัสจอดทางไหนอยู่ในเต็มอยู่ รถทัวร์จอดหนองหมากนี่เลยบ้านหนองหมาก
โอ้บักทุเรียนบักยางหลายเนาะทุเรียนส่วนบัก ปางบักมะยงชิด บักสีดาโอ้ปลูกทุยังบ้านเนี่ย
วางรถอยู่เลยเนาะ
โอ้หอดแล้วหอดแล้วพี่น้องเลย
นั่งรถตู้เดี๋ยวมันมา
ยอดครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ